ทำไมจะเอาอะไรจะเอาอะไร ยังอีกพาเพลินนี่ทำไมต้องให้เอาไม้ขู่ตลอดเลยเว้ยเฮ้ย ขึ้นมาอยู่บนนี้อีกแล้ว ง่วงนอนแล้วไปนอนปะ ง่วงนอนก็ไปนอนไปจ่อย จ่อยจ่อยง่วงก็ไปนอนปะ ปะปะปะ ปะปะ ง่วงก็ไปนอนปะ ปะ ฮะ ไม่ต้องมาเลียมือแม่อ่ะเห็นไหม ง่วงไม่รู้จะง่วงยังไงแล้วเนี่ย <coughs> ปากจูปากจู ง่วงก็นอนหลับปะ แม่จะดูฮาวายไฟโอ แม่ดูฮาวายไฟโอ นี่แม่ให้โอให้ดูอะไรนี่ นี่แขวน้อง <laughs> แขวน้องหายไปแล้วซี่อีกหนึ่งค่ะ <laughs> แม่ให้ดูดิ แม่โอให้ดูใหม่ นี่ แขวน้องหายไปแล้วหนึ่งซี่ ฟันน้ำนมหลุดไปหนึ่งซี่ <laughs> น่าสงสารน่ะฟันน้ำนมหลุดไปแล้วหนึ่งซี่ ใจสีอ่ะเนี่ยอยากกัดแม่ดีนัก เอ้ยข้างล่างก็หลุดด้วยนี่แม่โอเพิ่งเห็น ข้างล่างก็หลุด นี่ข้างล่างก็หลุด ข้างบนก็หลุดแล้ว ข้างบนหลุดไปซี่หนึ่งข้างล่างหลุดไปซี่หนึ่งฟันน้ำนมหายไปสองซี่แล้วกัดแม่อย่ากัดแม่ดีนักอย่ากัดแม่ดีนักมันหลุดเลย ฮะใช่ปะอย่ากัดแม่ดีนัก นี่แน่นี่แน่แขวหายไปแล้วแขวหายไปแล้วแม่ดูหนังแล้วเนี่ยแม่ดูสตีฟ นะนอนงั้นนอนเฉยๆนะนอนเฉยๆนะนะคนเก่งนะ นะคนเก่งนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหล่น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 จากเบาะแล้วตึง อ่ะ นอนได้แล้วนะ เข้าที่แล้วนะ อ่ะ แม่ก็จะ นอนแล้วเหมือนกัน ดับไฟแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะจ๊ะคนสวย Good night นะคะ Good night นะคะ กินไปแล้วไงมายืนปั้นร้านอะไรเนี่ยได้ยินเสียงรถป้าป้ามาแล้วเนี่ย ป้ามาแล้วป้ามาแล้วแน่ไม่เอาไม่กระโจนไม่กระโจน ไม่กระโจนนะ เห่าทำไม รอแป๊บหนึ่ง ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เข้าใจไหม โอ้โห อย่ามากระดึบกระดึบกระดึบตีกระดึบตียังไม่กลัวขาแขนหักมั่งเหรอวะ เดี๋ยวตบเดี๋ยวตบเดี๋ยวตบ เดี๋ยวตบเดี๋ยวตบพอ นั่งรอเข้าใจไหม เออ เดี๋ยวเถอะแล้ว นั่นเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพาเพลิน ไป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  เดี๋ยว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  อย่ากระโจน พูดอะฟังไหมไม้นะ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  เอาไม้นะ ยัง